Hello student, how are you today? Welcome back to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูมิ้นในรายวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เรื่องที่เราจะมาเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่อง School Subjects หรือวิชาต่างๆในโรงเรียนของเราค่ะ เรื่องที่เราจะมาเรียนกันวันนี้จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะนักเรียน วันนี้สิ่งที่เราจะเรียนก็คือ หนึ่ง คำศัพท์ สอง ประโยคสนทนา สาม การบ้านที่ครูจะมอบหมายให้นักเรียนไปทำในสัปดาห์นี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับวิชาต่างๆในโรงเรียนของเรากันนะคะ วิชาต่างๆในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า School Subjects แปลว่าวิชาต่างๆค่ะ วิชาแรกที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ในภาษาอังกฤษเราจะอ่านออกเสียงว่า English English แปลว่าวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เรามาดูคำต่อไปกันเลยนะคะ คำนี้ก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ ในภาษาอังกฤษเราจะอ่านออกเสียงว่า Thai Thai แปลว่าวิชาภาษาไทยค่ะ ต่อไปเรามาดูคำนี้กันเลยค่ะ ในภาษาอังกฤษจะอ่านออกเสียงว่า math math แปลว่าวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ต่อไปวิชาสังคมศึกษานะคะ ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า social study social study แปลว่าวิชาสังคมศึกษาค่ะ วิชาพละศึกษา ครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนคงชอบเรียนวิชานี้กันใช่ไหมคะ วิชานี้เราอาจจะเรียกได้ว่า พี อี หรือว่า Physical Education Physical Education แปลว่าวิชาพละศึกษาค่ะ ต่อไปเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในภาษาอังกฤษเราจะอ่านออกเสียงว่า Science Science แปลว่าวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ Home Economics Home Economics คำนี้แปลว่าวิชาการงานอาชีพค่ะ ต่อไปวิชานี้คือวิชาศิลปะค่ะ ให้นักเรียนดูจากรูปก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมคะ วิชาศิลปะในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า art art แปลว่าวิชาศิลปะค่ะ นักเรียนดูจากรูปนะคะ เด็กผู้หญิงสองคนกำลังทำท่าทางที่จะรำใช่ไหมคะ นั่นก็คือวิชานาฏศิลป์นั่นเองค่ะ ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Thai dance Thai dance แปลว่าวิชานาฏศิลป์นะคะ วิชานี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในวิชาที่นักเรียนชอบเรียนกันมากเลยใช่ไหมคะ วิชานี้ก็คือวิชาคอมพิวเตอร์ในภาษาอังกฤษเราจะอ่านออกเสียงว่า computer computer แปลว่าวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ ต่อไปคำศัพท์สุดท้ายของวันนี้ก็คือวิชาลูกเสือนั่นเองค่ะ ในภาษาอังกฤษเราจะอ่านออกเสียงว่า Boy Scout Boy Scout แปลว่าวิชาลูกเสือนะคะ ต่อไปเราจะมาดูประโยคสนทนาถามตอบที่นักเรียนทุกคนต้องรู้ในวันนี้นะคะ ประโยคคำถามเราจะถามว่า What is your favorite subject? แปลว่าคุณชอบเรียนวิชาอะไร วิธีการตอบเราก็จะตอบว่า My favorite subject is ฉันชอบเรียนวิชา ครูจะยกตัวอย่างให้นะคะ เราจะบอกว่าฉันชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษ เราก็จะพูดว่า My favorite subject is English แปลว่าฉันชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนที่เรียนไปวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดู homework หรือว่าการบ้านของเรากันค่ะ ให้นักเรียนเขียนวิชาที่นักเรียนชอบ ห้า วิชานะคะ ที่เราได้เรียนไปวันนี้ พร้อมวาดรูปภาพประกอบเกี่ยวกับวิชานั้นๆค่ะ และเขียนภาษาอังกฤษพร้อมความหมายด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนคำศัพท์และประโยคสนทนาในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้แน่ๆค่ะ Okay, that's all for today. Please don't forget to do your homework. Goodbye.